สวัสดีครับ โลกไม่เคยหยุดเปลี่ยน แล้วเราหยุดถามคำถามสุดท้ายตอนไหน ที่นี่คือพื้นที่สำหรับคนชอบตั้งคำถาม กับเรื่องล้ำๆที่กำลังกลายเป็นชีวิตประจำวันของเรา ขอต้อนรับสู่รายการที่ไม่ใช่แค่ให้คำตอบ แต่ชวนคุณมองอนาคตด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม คุณเคยสังเกตไหมครับว่าเพลย์ลิสต์เพลงใน Spotify ของคุณ มันรู้ใจคุณยิ่งกว่าเพื่อนสนิทซะอีก หรือหน้าฟีด Netflix ที่จัดหนังมาให้ เหมือนมันแอบฟังความคิดคุณอยู่ตลอดเวลา คุณอาจจะเคยสั่งกาแฟด้วยสูตรเฉพาะตัวที่ซับซ้อน อเมริกาโน่เย็นไม่หวานเลย ใส่น้ำแข็งน้อยๆ เติมน้ำเปล่าอีกนิด เรามักจะมองว่าสิ่งเหล่านี้คือความสะดวกสบาย คือเทคโนโลยีที่ฉลาด หรือเป็นแค่ทางเลือกของผู้บริโภคในยุคสมัยใหม่ แต่ถ้าผมจะชวนคุณมองลึกลงไปอีกสัก ศูนย์จุดหนึ่งละครับ วันนี้ไม่ใช่แค่ความสะดวกสบาย แต่มันคือสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่โลกทั้งใบกำลังถูก custom made หรือถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคนคนเดียว และคนคนนั้นก็คือ คุณครับ เรากำลังพูดถึงปรากฏการณ์ที่โลกค่อยๆ เดินทางไปสู่สิ่งที่เรียกว่า ความเป็นปัจเจกสมบูรณ์หรือ total individuality ซึ่งก็คือสภาวะที่ทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่ข้อมูลข่าวสารที่เราเสพ สินค้าที่เราใช้ไปจนถึงบริการที่เราได้รับ มันถูกออกแบบและปรับแต่งมาเพื่อตอบสนองเราแค่คนเดียวโดยเฉพาะ คำถามสำคัญก็คือ ในวันที่โลกหมุนรอบตัวเราอย่างสมบูรณ์แบบ แล้วตัวตนของเราและสังคม มันจะเปลี่ยนไปอย่างไร เรื่องนี้มันเริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆครับ จนเราแทบไม่รู้ตัว มันไม่ได้มาในรูปแบบของหุ่นยนต์ล้ำยุค แต่มันแทรกซึมอยู่ในหน้าจอที่เราไถดูทุกวัน เราอาจเรียกมันว่าอัลกอริทึมคำที่ฟังดูเหมือนจะซับซ้อน แต่จริง ๆ แล้วความหมายของมันเรียบง่ายมากครับ ลองนึกภาพว่ามันคือพ่อครัวส่วนตัวหรือบรรณารักษ์ส่วนตัวของคุณก็ได้ มันไม่ใช่คน แต่เป็นชุดคำสั่งทางคณิตศาสตร์ที่ฉลาดล้ำ มันมีหน้าที่แค่อย่างเดียวคือ เรียนรู้นิสัยของคุณ สังเกตว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร คุณหยุดดูวิดีโอแมวนานแค่ไหน คุณกดข้ามข่าวการเมืองบ่อยแค่ไหน คุณฟังเพลงเศร้าตอนกี่โมง ทุกการกระทำของเราคือข้อมูล คือวัตถุดิบให้พ่อครัวที่ชื่ออัลกอริทึมคนนี้นำไปปรุงเป็นเมนูที่คิดว่าคุณจะต้องชอบมากที่สุดในมื้อถัดไป ผลลัพธ์ก็คือจักรวาลดิจิทัลส่วนตัวที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเราแต่ละคนนะครับ หน้าฟีด TikTok ของผมกับของคุณไม่มีวันเหมือนกัน หนังแนะนำใน Netflix ของเพื่อนสนิทคุณอาจจะเต็มไปด้วยหนังเกาหลี แต่ของคุณอาจจะมีแต่สารคดีอวกาศ นี่คือสถาปัตยกรรมที่มองไม่เห็น มันกำลังสร้างโลกสองใบที่ขนานกันไป โลกของผมกับโลกของคุณ แต่มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ความบันเทิงครับ มันลามไปถึงวิธีการช้อปปิ้ง คุณเคยสงสัยไหมครับว่า เพิ่งพูดกับเพื่อนเรื่องอยากได้เต็นท์ใหม่เมื่อวาน วันนี้โฆษณาเต็นท์ลดราคาก็โผล่มาเต็มหน้าฟีด Facebook ของคุณ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า targeted advertising หรือการโฆษณาแบบกำหนดเป้าหมาย มันทำงานโดยอาศัยข้อมูลเล็ก ๆ ที่เรียกว่าคุกกี้ ซึ่งก็เปรียบเสมือนวิญญาณดิจิทัลที่คอยติดตามเราไปทุกเว็บไซต์ที่เราเข้าชม มันรู้ว่าเราสนใจอะไรกำลังมองหาอะไร และนำข้อมูลนั้นไปบอกแบรนด์ต่างๆ ว่า นี่ไงลูกค้าของคุณอยู่นี่แล้ว ประสบการณ์การซื้อของจึงเปลี่ยนไป จากเดิมที่เราเป็นฝ่ายเดินเข้าไปเลือก ตอนนี้มันกลายเป็นสินค้าที่เดินเข้ามาหาเรา มันทำให้เรารู้สึกว่าโลกนี้ช่างรู้ใจ แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็กำลังจำกัดวงโคจรของเราให้แคบลงเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว สิ่งที่น่าตั้งคำถามที่สุดในโลกดิจิทัลปัจเจกนี้คือเรื่องของข้อมูลข่าวสารครับ เราอยู่ในยุคที่หลายคนพูดถึงคำว่า filter bubble หรือ echo chamber สองคำนี้มีความหมายใกล้เคียงกันครับ มันคือสภาวะที่เราถูกห้อมล้อมด้วยข้อมูลและความคิดเห็นที่ตรงกับความเชื่อของเราเท่านั้น ลองนึกภาพฟองสบู่ที่ครอบตัวเราไว้ อัลกอริทึมจะทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าประตู คอยกรองสิ่งที่เราไม่น่าจะชอบออกไป และป้อนแต่สิ่งที่เราน่าจะกดไลค์เข้ามา ผลลัพธ์ก็คือจักรวาลดิจิทัลของเราช่างสวยงามและสมเหตุสมผล ทุกคนคิดเหมือนเราไปหมด แต่เมื่อเราก้าวออกจากฟองสบู่ เรากลับพบว่าคนอื่นคิดต่างจากเราอย่างสิ้นเชิง และเราก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพวกเขาถึงคิดแบบนั้นได้กัน นี่คือจุดเริ่มต้นของความแตกแยกครับ เพราะเราต่างก็อาศัยอยู่บนความจริงคนละเวอร์ชั่น แม้กระทั่งผลการค้นหาใน Google ของแต่ละคนก็ยังไม่เหมือนกันเลยนะครับ มันถูกปรับให้ตรงกับประวัติการใช้งานของเรา คำถามก็คือ แล้วความจริงที่เป็นกลาง มันหน้าตาเป็นแบบไหนกันแน่ เอาละครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกดิจิทัลที่มองไม่เห็น แต่คลื่นแห่งความเป็นปัจเจกมันทรงพลังกว่านั้นมากครับ ตอนนี้มันกำลังซัดเข้ามาสู่โลกทางกายภาพ โลกที่เราจับต้องได้ และมันกำลังจะเปลี่ยนวิธีที่เราสร้างและบริโภคทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาล ในอดีตหัวใจของการปฏิวัติอุตสาหกรรมคือสิ่งที่เรียกว่า การผลิตในปริมาณมาก แนวคิดของเฮนรี่ฟอร์ดที่ผลิตรถยนต์รุ่นโมเดล T ออกมาเหมือนกันทุกคันเป็นล้านๆคัน เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ในราคาถูก มันคือยุคของ one size fits all หรือขนาดเดียวสำหรับทุกคน แต่ปัจจุบันเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง นั่นคือยุคของการปรับแต่งเพื่อมวลชน หรือ mass customization แนวคิดนี้คือการผสมผสานระหว่างการผลิตแบบโรงงานกับความต้องการเฉพาะของลูกค้าแต่ละราย มันคือการบอกว่าเรายังผลิตของได้ทีละเยอะๆ แต่ทุกชิ้นจะแตกต่างกันได้ตามที่คุณต้องการ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือรองเท้า Nike by You ที่คุณสามารถเข้าไปเลือกสีเชือกรองเท้า สีพื้นรองเท้า หรือแม้แต่การใส่ชื่อตัวเองลงไปได้ มันคือรองเท้าที่มีคู่เดียวในโลกแต่ถูกผลิตขึ้นในระบบโรงงานขนาดใหญ่ หรือบริษัทที่ขายวิตามินเสริมอาหารที่ให้คุณทำแบบสอบถามเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ หรือส่งผลเลือดไปให้ และพวกเขาก็จะจัดวิตามินสูตรเฉพาะสำหรับคุณคนเดียวส่งมาให้ถึงบ้าน นี่ไม่ใช่แค่การเลือกออปชัน แต่มันคือการร่วมสร้างผลิตภัณฑ์ไปกับผู้ผลิตเลยนะครับ และนี่เพียงแค่จุดเริ่มต้น เทคโนโลยีที่กำลังจะมาถึงจะผลักดันให้ความเป็นปัจเจกนี้สุดขั้วยิ่งขึ้นไปอีก เทคโนโลยีที่ว่านั้นคือการพิมพ์สามมิติ หรือ ทรี ดี Printing หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้าง หลักการของมันง่ายมากครับ ลองนึกภาพเครื่องปริ้นเอกสารธรรมดา แทนที่มันจะพ่นหมึกลงบนกระดาษ เครื่องพิมพ์สามมิติจะค่อยๆ ฉีดวัสดุเช่นพลาสติกหรือเรซินออกมาทีละชั้นบางๆ ซ้อนทับกันไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นวัตถุสามมิติที่เราจับต้องได้ ตามไฟล์ดิจิตอลที่เราใส่เข้าไป ความเป็นไปได้ของมันไม่มีที่สิ้นสุดครับ ในอนาคตอันใกล้ หากขาโต๊ะที่บ้านคุณหัก คุณอาจจะไม่ต้องไปเดินหาซื้ออะไหล่ที่อีเกียอีกต่อไป แต่คุณแค่เข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ดิจิตอลของขาต่อรุ่นนั้น แล้วสั่งปริ้นมันออกมาเองที่บ้าน หรือดีไซเนอร์หน้าใหม่ อาจจะไม่ต้องมีโรงงานผลิต แค่ขายไฟล์ดีไซน์เก้าอี้สุดล้ำของเขา แล้วให้ลูกค้าไปปริ้นเอาเองตามร้านปริ้นที่ดีใกล้บ้าน พรมแดงระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคจะเลือนลางลงเรื่อยๆ ทุกคนจะกลายเป็นผู้สร้างได้ และถ้าเราจะขยับจินตนาการให้ไกลออกไปอีกนิดล่ะครับ เทคโนโลยีนี้กำลังถูกพัฒนาไปสู่แวดวงการแพทย์และอาหารในชื่อ Bioprinting ลองจินตนาการถึงโลกที่คุณมีเครื่องตรวจสุขภาพอัจฉริยะในห้องน้ำ มันวิเคราะห์ของเสียของคุณในทุกเช้า แล้วส่งข้อมูลไปที่เครื่องปรินเตอร์ในครัว ซึ่งเครื่องที่ว่านี้ไม่ได้ใช้พลาสติก แต่ใช้สารอาหารเป็นวัตถุดิบ มันจะทำการปริ้นสเต็กหรือพาสต้าหรือแม้แต่ซูชิ ที่มีสัดส่วนโปรตีน คาร์โบไฮเดรตและวิตามินตรงตามที่ร่างกายคุณต้องการแบบเป๊ะๆในวันนั้นพอดี มันคือสุดยอดของอาหารเฉพาะบุคคล ฟังดูเหมือนนิยายสัญญาศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่อยู่ในห้องทดลองและกำลังถูกพัฒนาให้เป็นจริงอยู่ พลังในการสร้างโลกที่พอดีกับตัวเราขนาดนี้มันน่าถังทึ่งนะครับ มันคือประสิทธิภาพขั้นสูงสุด มันคือการแสดงออกถึงตัวตนได้อย่างไม่มีขีดจำกัด มันคือคำมั่นสัญญาของชีวิตที่ดีขึ้น สุขภาพที่ดีขึ้น แต่ทุกครั้งที่เทคโนโลยีมอบพลังอันยิ่งใหญ่ขึ้นกับมนุษย์ มันมักจะมาพร้อมกับคำถามตัวโตๆเสมอ และคำถามที่เกิดขึ้นจากคลื่นแห่งความเป็นปัจเจกนี้ มันอาจเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็ว่าได้ คำถามนั้นก็คือ แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อสังคมและความเป็นมนุษย์ของเราอย่างไร เมื่อแต่ละคนมีจักรวาลเป็นของตัวเอง มีความจริงเวอร์ชั่นของตัวเอง มีสินค้าและบริการที่สร้างขึ้นมาเพื่อตัวเอง สิ่งแรกที่น่าจะค่อยๆ จางหายไปก็คือสิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์ร่วมครับ ในอดีตวัฒนธรรมถูกสร้างขึ้นจากประสบการณ์ร่วม คนทั้งประเทศเคยดูละครเรื่องเดียวกันในคืนวันจันทร์ เคยฟังเพลงฮิตเพลงเดียวกันจากสถานีวิทยุ เคยอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับเดียวกันเพื่อรับรู้ข่าวสาร สิ่งเหล่านี้คือกาวใจของสังคม มันคือหัวข้อสนทนาที่ร้านกาแฟ มันคือสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง แต่ในโลกปัจเจกที่ทุกคนมีเพลย์ลิสต์เป็นของตัวเอง มีหนังแนะนำเป็นของตัวเอง มีฟีดข่าวเป็นของตัวเอง แล้วเราจะเหลืออะไรไว้คุยกันล่ะครับ เราจะเหลือวัฒนธรรมร่วมอะไรไว้เป็นรากฐานของสังคมอีกบ้าง ประเด็นที่ สอง ที่น่าคิดคือเรื่องของภาพลวงตาแห่งการเลือกหรือ the illusion of choice ในโลกที่ทุกอย่างถูกปรับให้เหมาะกับเรา มันง่ายมากที่จะรู้สึกว่าเรามีอำนาจในการเลือกอย่างเต็มที่ แต่ลองมองอีกมุมสิครับ การที่อัลกอริทึมแนะนำสิ่งที่เราน่าจะชอบได้อย่างแม่นยำ มันแปลว่าพฤติกรรมของเรานั้นคาดเดาได้ใช่หรือไม่ เรากำลังเลือกในสิ่งที่เราอยากเลือกจริง ๆ หรือเปล่า หรือเรากำลังเลือกในสิ่งที่ระบบป้อนให้เราเลือกไป ความเป็นปัจเจกที่ดูเหมือนจะให้อิสระกับเรา แท้ที่จริงแล้วมันอาจจะกำลังตีเส้นทางเดินที่ปลอดภัยและคาดเดาไว้ให้เราไว้โดยที่เราไม่รู้ตัว มันทำให้เราเลิกที่จะลองเสี่ยง เลิกที่จะสำรวจสิ่งใหม่ๆที่อยู่นอก comfort zone เพราะโลกใน comfort zone ของเรามันช่างสมบูรณ์แบบเหลือเกิน และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อาจบาดลึกมากที่สุดครับ โลกยูโทเปียสำหรับคนคนเดียว จะนำไปสู่ความโดดเดี่ยวหรือไม่
ลองจินตนาการถึงชีวิตที่ไร้ซึ่งความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ คุณไม่ต้องทนฟังเพลงที่เพื่อนร่วมห้องเปิด เพราะหูฟังของคุณจะเปิดเพลงที่คุณชอบพอดี คุณไม่ต้องเถียงกับคนรักว่าเย็นนี้จะกินอะไร เพราะอาหารของคุณถูกออกแบบมาเพื่อคุณคนเดียว คุณไม่ต้องเจอกับความคิดเห็นที่ไม่ตรงใจ เพราะฟีดข่าวของคุณกรองมันออกไปหมดแล้ว ชีวิตที่ไร้ซึ่งความขัดแย้ง แบบนี้มันดูเหมือนจะเป็นชีวิตในอุดมคตินะครับ แต่ความเป็นมนุษย์ ความสัมพันธ์และความเห็นอกเห็นใจ มันก่อตัวขึ้นจากความขัดแย้งไม่ใช่หรือ มันเกิดจากการประนีประนอม การพยายามทำความเข้าใจคนอื่น การหาจุดกึ่งกลางระหว่างความต้องการของเรา กับความต้องการของเขา ในโลกที่สร้างมาเพื่อฉันอย่างสมบูรณ์แบบ มันจะมีที่ว่างเหลือให้คนอื่นเข้ามาได้มากแค่ไหน ความเป็นปัจเจกสุดขั้วอาจเป็นหนทางที่นำเราไปสู่ความเหงาสุดขีดก็เป็นได้ เทคโนโลยีที่ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นของเราเอง มันคือพลังที่น่าทึ่งนะครับ มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราแสดงออกถึงตัวตนและใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แต่มันก็อาจเป็นดาบสองคมที่คมกริบ ที่กำลังค่อยๆเฉือนเราออกจากใยสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงเราเข้าไว้ด้วยกัน ในฐานะสังคม
คำถามสุดท้ายที่อยากทิ้งไว้ให้คุณผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกันก็คือ ในโลกที่ทุกอย่างสามารถสร้างขึ้นเพื่อฉันคนเดียวได้ เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าจะไม่สูญเสียคำว่าเราไป บางทีสิ่งที่สำคัญอาจไม่ใช่การมีทุกอย่างที่สมบูรณ์แบบเพื่อตัวเอง แต่คือการตระหนักรู้และปกป้องพื้นที่ส่วนกลางที่เรายังเหลือไว้ใช้ร่วมกัน ซึ่งอาจจะเป็นแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ของทั้งหมด แต่เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ที่เราจะสูญเสียมันไปไม่ได้เลย